ลูกค้าที่ร้านหลายท่านสอบถามมาว่าเพิ่งจะเริ่มสะสมหิน ได้หินมาแล้วต้องทำยังไงบ้าง ใช้งานยังไง ล้างพลังงานยังไง โพสต์นี้มีคำตอบให้ค่ะ อันนี้เล่าจากประสบการณ์ของดาวนะคะ พอได้หินใหม่มาปุ๊บ ก็จะเอาเขาไปล้างปรับพลังงานก่อน ร้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคลีนพลังงานมาให้ก่อนส่งแล้วแหละ แต่ว่าเราก็อยากล้างเผื่อๆไว้กันพลังลบติดมาด้วยนะคะ วิธีใช้งานสรุปให้คร่าวๆมีทั้งหมด ห้า วิธี วิธีแรกก็คือพกติดตัวค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับหินก้อนเล็กๆ หรือว่าหินที่ร้อยเป็นสร้อยข้อมือนะคะ เราก็จะพกติดตัวไปด้วยตลอดเวลา ดาวชอบพกไว้ประมาณก้อนหนึ่งในกระเป๋า ก็สลับกันไปแล้วแต่ค่ะว่าวันไหนมองก้อนไหนเรารู้สึกอยากเอาไปด้วยก็พกไป เวลาไปต่างจังหวัดก็จะพกไปเหมือนกันค่ะ ยิ่งไปต่างถิ่นต่างที่อะไรแบบนี้ก็อยากจะพกน้องไปด้วยเพื่อกันพลังงานไม่ดีนะคะ วิธีที่สองใช้จับตอนนั่งสมาธิ เคยทดลองแล้วค่ะ นั่งธรรมดากับเวลานั่งที่มีหินอยู่ในมือด้วย ดาวคิดว่าตอนที่นั่งสมาธิแล้วมีหินอยู่ด้วยเนี่ย จะเข้าสมาธิได้เร็วมากขึ้น สงบนิ่งมากขึ้น จะเลือกก้อนไหนก็แล้วแต่ความรู้สึกตอนนั้นเลยค่ะ มองก้อนไหนแล้วชอบก็หยิบมานั่งด้วยเลย ก่อนเข้าสมาธิเราก็ตั้งจิตคิดภาพว่าพลังดีๆจากหินเนี่ย ไหลเข้าสู่ตัวเรา ส่วนมากเราจะวางหินไว้ที่มือซ้ายค่ะ วิธีที่สามใช้วางที่โต๊ะทำงานเพื่อ support ในด้านความคิด สำหรับคนที่ทำงานต้องใช้ไอเดีย ต้องใช้ความคิดเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หินสีเหลืองหรือว่าสีส้มเนี่ยก็จะช่วยได้ เขาจะช่วยในการ create ความคิดสร้างสรรค์ อะไรแบบนี้นะคะ บางคนไม่เน้นไอเดียเน้นโชคลาภก็จะเป็นหินประมาณเหมือนไหมทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางไว้ที่โต๊ะ ทำงานหรือว่าโต๊ะเก็บเงินค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ใช้วางข้างหมอนจะช่วยให้หลับสนิทหลับสบายมากขึ้น ที่เห็นผลดีก็คือหินสีม่วงอเมทิสค่ะ ใครที่นอนไม่หลับต้องลองดูค่ะ วางไว้ข้างๆหมอนแล้วก็ตื่นมาจะรู้สึกหลับสบายสดชื่น นอนเต็มอิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ใช้ตอนฉุกเฉิน ตอนที่รู้สึกว่าพลังตกจิตใจห่อเหี่ยวหมดแรง เอาหินมาจับไว้แล้วนึกในใจขอให้พลังหินมาช่วยเยียวยาเรา อันนี้ก็ช่วยได้มากเลยค่ะ จับหินไว้สัก สามถึงห้า นาที เราจะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจขึ้นมากเลย การสะสมหินมีแต่เรื่องดีๆ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะคะ แต่ว่ามีเรื่องที่ต้องระวังอยู่เรื่องเดียวก็คือเราต้องหมั่นล้างพลังหินด้วย เพราะว่าหินเนี่ยมีความเซนซิทีฟกับการประจุพลัง แล้วก็ถ้าบังเอิญหินไปโดนพลังลบเขาก็จะดูดซับมาด้วยเหมือนกัน แล้วถ้าเราไปจับเนี่ยพลังลบนั้นก็อาจจะเข้าสู่ จิตใจเราได้ มาถึงวิธีการคลีนพลังงานหรือว่าล้างพลังงานของหินกันบ้างนะคะ เดี๋ยวสรุปวิธีที่ใช้บ่อยๆ มีทั้งหมด ห้า ข้อเหมือนกันค่ะ วิธีแรกเอาหินล้างด้วยน้ำสะอาดโดยการปล่อยให้น้ำไหลผ่านหินไปสักพักนึงค่ะ อาจจะนับ หนึ่งถึงสิบ ช้าๆ แล้วก็เช็ดหินให้แห้งด้วยผ้าสะอาด แต่ที่สำคัญเลยเราต้องรู้ว่าหินบางชนิดไม่ควรล้างน้ำนะคะ เช่นเซเลไนท์ เฮไลท์ อะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะเป็นเกลือแล้วก็ หินที่ดูทรงแล้วเปราะบาง เนื้อนุ่มมีรูพุนอย่างนี้ก็ไม่ควรล้างค่ะ วิธีที่สอง อบหินด้วยกำยาน ด้วยพาโลซานโตหรือเซจ เอาควันวนๆให้โดนหินสักพัก ตั้งจิตขอให้พลังงานที่ไม่ดีออกไป ให้เหลือแต่พลังงานดีๆบริสุทธิ์ วิธีนี้ก็จะเหมาะกับหินที่โดนน้ำไม่ได้ แล้วก็เป็นวิธีที่ดาวทำบ่อยมากรองจากการล้างน้ำค่ะ วิธีที่สามนะคะ การอาบแสงจันทร์ เป็นวิธีที่ดีมาก ช่วยเพิ่มพลังงานหินให้กลับมามีพลังอีกครั้งนะคะ วันไหนที่แสงจันทร์เนี่ยส่องแรงๆ เห็นพระจันทร์ชัด ให้เอาหินวางตรงจุดที่แสงส่องถึง ทิ้งหินไว้สักพักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยเก็บหินเข้าที่เหมือนเดิม หินของเราก็จะกลับมามีพลังงานที่ดีอีกครั้งค่ะ วิธีที่สาม เอาหินไปอาบแสงอาทิตย์ ฟังเสียงธรรมชาติ แนะนำให้วางไว้ช่วงเช้าเลยนะคะ ที่แดดอ่อนๆ ห้ามไปวางตอนแดดแรงๆนะคะ หินบางชนิดโดนแดดแรงเนี่ยสีจากเข้มๆจะซีดไปเลยนะ วิธีที่สี่ ใช้หินที่สามารถคลีนพลังงานได้อย่างเซเลไนท์มาช่วยล้างพลังงานหินก้อนอื่นๆค่ะ วิธีการก็คือเอาเซเลไนท์เนี่ยวางไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาหินก้อนอื่นๆวางใกล้ๆเซเลไนท์หรือว่าวางบนเซเลไนท์เลยก็ได้ ในกรณีที่เป็นแบบยาวที่วางหินได้หรือว่าเป็นแบบที่เป็นถ้วยอะนะคะ ก็ใส่ไว้เลยก็ได้ ปล่อยทิ้งไว้ข้ามคืน แค่นี้เราก็จะได้พลังงานหินดีๆกลับมาแล้วค่ะ วิธีที่ห้า พาหินไปเที่ยวในที่ธรรมชาติ เช่น ถ้าสมมติไปทะเลก็วางหินบนทรายอย่างน้อยๆ ห้านาที สิบนาที หรือถ้าไปภูเขาก็เอาหินวางบนดิน ให้เขาได้ grounding ได้ปล่อยพลังลบไปกับธรรมชาติ แล้วก็ดูดซับพลังบวกจากธรรมชาติเข้ามาค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เราใช้ทำประจำ สำหรับมือใหม่ที่หัดสะสมหินก็ลองทำดูนะคะ ถ้ามีคำถามก็ส่งเข้ามาถามได้เลย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ